สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านทุกท่าน สวัสดีนะคะทุกคนลุงเหิมป้าเทา Channel นะคะ วันนี้พามาซื้อชาชาชักนะคะอันนี้ชาชักเป็นของชาชักของคนใต้นะ ก็จะสิชักยาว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 ชาชักกันป้าก็ไม่ได้ดูพาดูให้เนี่ยได้มาแล้วเนี่ยเผลอแป๊บเดียวยังไม่ได้ถ่ายเขาชักเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ทุกคนขึ้นราคาด้วยนะขึ้นราคาด้วยขึ้นมาห้าบาทจ้ะ ห้าบาท แล้วก็มา มาอีกอันอันหนึ่งจะเป็นชาไข่มุกซิโตะนะคะทุกคน ซิโตะนี้เขาก็ไม่ได้ขึ้นราคานะก็ยังเหมือนเดิมนะ อ่าสิบเก้าบาทบวกไข่มุกด้วยอีกห้าบาทก็เป็นเท่าไหร่ทุกคนยี่สิบสี่เนาะ สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่อ่าเพิ่มห้าบาท เป็นยี่สิบสี่บาทเนี่ยค่ะ อันนี้เขายังคงคงปกติอยู่นะคะ แต่เหมือนจะได้ไข่ไข่มุกลดลงมานิดนึงนะคะทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะราคา อร่อยค่ะนี่ป้าเทาก็ซื้ออยู่เจ้านี้อยู่ซื้อมาสอง สอง อะไรเขาเรียกสองอันเออสองอันเนาะ <laughs> นั่นแหละเอามาแบ่งกันคนละครึ่งกับลุงเหิม อร่อยนะคะเนี่ยได้แล้วได้แล้วเขากำลังใส่ถุงให้เนี่ยค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจลุงเหิมป้าเทาในการทำคลิปต่อไปนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะโอ้ยแซ่บแต่